แต่ส่วนใหญ่เวลาเราเจออะไรที่บังเอิญเนี่ย เรามักจะ ปัดทิ้งใช่ไหมวันนี้ผมจะสอนวิธีการเช็คความบังเอิญนะครับ เช็คความบังเอิญ หรือหาสัญญาณในแต่ละวันเนี่ย ในทุกวันเนี่ยที่คุณลืมตาอยู่เนี่ย หาสัญญาณดูซิว่า มันมี ใคร ให้โอกาสเราบ้าง มันมีเรื่องดีๆที่กำลังรอเราอยู่บ้าง แต่เมื่อมันเกิดความบังเอิญปุ๊บ มันแปลงไปเป็นอะไร เป็นสัญญาณ แต่เรา แล้วคุณรู้ไหมสัญญาณคืออะไร อ่ะ เมื่อกี้ก็คือโอกาส อืม โอกาส โอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือเราบ้าง โอกาสที่จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองกว่านี้บ้าง โอกาสที่จะทำให้เราเก่งมากกว่านี้ โอกาสที่ทำให้เราตื่นรู้ขึ้นมาได้ ฉลาดขึ้นมาได้ นะ ขออภัยแล้วกันผมก็พยายามจะใช้ภาษาที่เรียกว่าให้คนทั่วไปสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ อาจจะไม่สละสลวย หรือมีมนต์ขลังแต่ผมจะทำให้คุณเน่ะ เข้าใจว่าภาษาที่ผมใช้คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ เมื่อคุณตื่นนอนมาคุณสามารถไปใช้ได้เลยแบบ และสามารถไปสอนต่อได้โดยที่ไม่อายไม่ตะขักตะขวงใจมีอะไร พูดไปได้เลย เป็นภาษาบ้านๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอความบังเอิญ บังเอิญจัง คนข้างบ้าน โอ้โห อยู่ใกล้กันเป็นอะไรก็ได้นะ อ่ะ มันคือสัญญาณ และสัญญาณก็คือโอกาส และส่วนใหญ่พวกนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ กว่า เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องดี ชอบไหม ถ้าผมจะสอนให้หาสัญญาณนะ อ่ะ กดเก้ามา ใครอยากรู้นะครับ วิธีการหาสัญญาณในชีวิตประจำวันเนี่ย หรือมองหาความบังเอิญ มองหาโอกาสนะ เดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ อ่า มองหาความบังเอิญ มองหาโอกาส มันต้องมองหายังไง ต้องเหมือนคนทั่วไปไหมที่แบบไปกราบเท้านายแบบโอ้ให้โอกาสผมนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เราเพี้ยนไปหมดเลย เรามองเรื่องของวัตถุทางโลกนะครับ มองเรื่องของอำนาจ ซึ่งเป็นอำนาจที่เป็นโลกสมมุติอะ คุณเข้าใจไหม เช่น คุณเป็น เป็นนายกอยู่ที่ เอ่อ ประเทศ ประเทศกอ พอคุณไปประเทศขอ นะ คุณเดินไปเขาก็ไม่สนใจคุณละ หรือคุณเป็นดารา อ่ะ แต่ถ้าดาราเดี๋ยวนี้มันก็รู้จักกันทั่วแล้วเนาะ ใช่ไหม หรือเรียกว่าอะไรดีล่ะ คุณเป็นผู้ว่าอยู่จังหวัดนี้นะครับ คนในจังหวัดรู้จักดี แต่พอคุณไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งที่ไกลมากเลย ไปเดินก็ไม่มีใครต้อนรับ ไม่มีใครสนใจ ถ้าแบบไม่ได้เป็นงานพิธีอะไรนะ จริงไหม ประเด็นก็คือทุกอย่างมันคือการสมมุติ ถ้าเราวิ่งไปหาสิ่งที่เขาสมมุติขึ้นมา เราเหนื่อยครับ จริงไหม เราต้องไปหาอะไร หางานดีๆนะ ต้องไปขอร้องเขานะ ใครเคยรู้สึกแบบนี้ว่าต้องใช้เส้นสาย โอ้โห ผมบอกเลยนะ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะนะ ผมเองก็เคยแบบได้เข้าไปสัมผัสนะครับ คุณรู้ไหมว่ามันอึดอัดมากนะ ด้วยศักยภาพของเราใช่ไหม เรารู้ว่าเรา เราเจ๋งกว่าคนนั้นนะ เจ๋งกว่าคนที่แบบเหมือนจะใหญ่กว่า แต่เราต้องแบบก้มให้เขา ซึ่งจริงการก้มของเราเนี่ย ถ้าก้มเพื่อความนอบน้อมอะไรเงี้ยเราทำได้นะครับ แต่เพื่อหวังผลประโยชน์ผมรู้สึกอาย เข้าใจไหม แต่บางคนไม่อายนะ ผมบอกเลยนะ บางคนชอบนะครับ ชอบนะ ชอบที่จะแบบทำแบบนั้นนะ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าทางโลกหรือทางที่เราเห็นน่ะ ที่เขาแบบเป็นเด็กเส้นต้องทำดีนะครับ ถึงจะได้ดีทำดีให้คนอื่นเห็นน่ะนะ หรืออยากขึ้นตำแหน่งต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นแค่เรื่องสมมุติ เป็นเรื่องที่เราแต่งตั้งเราให้ค่ามันขึ้นมาเอง จริงไหม เราให้ค่ามันขึ้นมาเอง มันไม่ใช่เรื่องแท้จริง แท้จริงก็คือภายในของเรา จริงไหมครับ ภายในของเรานั่นแหละคือเรื่องที่แท้จริง คราวนี้ผมจะให้คุณสามารถติดต่อเพื่อมองไปรอบๆที่เป็นเรื่องสมมุติเนี่ย เรื่องที่แบบเขาก็สมมุติกันขึ้นมาทั้งนั้น เหมือนมีอยู่ช่วงนึงเครื่องช่วงโควิดใครเห็นบ้าง ไม้ด่าง ไม้ด่าง ต้นไม้ราคาแพงขึ้นเยอะมากเลย เห็นไหม ผมก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะครับ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ว่าใคร แต่ผมบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราสมมุติแล้วให้ค่าเขา จริงไหมครับ อ่า เหมือนต้นไม้เหมือนกันนะ บางทีก็ไปขอหวยแล้วบังเอิญได้ ก็เราให้ค่าเขา แต่บางทีอาจจะมีจริงก็ได้ ใช่ไหม เราไม่ไปยุ่ง แต่บางคำว่าตัวเราเนี่ยจะรับรู้ได้ด้วยตนเองได้อย่างไร ว่าเราเจอเรื่องบังเอิญ เราเจอเรื่องบังเอิญตรงนี้ด้วยหนึ่งนะ แต่ละวันนะ เราเจอสัญญาณดีๆ และเราเจอโอกาสดีๆ อ่า วันนี้จะสอนวิธีการดูนะครับ อ่า ถ้าในเมื่ออยากจะรู้นะว่าความบังเอิญที่เราเจอเนี่ย เรารู้อยู่แล้วเป็นเรื่องดีนะ พี่แดงก็บอกว่าเจอบ่อยนะ เรื่องความบังเอิญนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะ เราทุกคนส่วนใหญ่เป็นคนไทยแล้วก็เป็นศาสนาพุทธใช่ไหมครับ เราจะถูกสอนมาว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณรู้ไหมที่คุณก็นั่งเรียนอยู่เนี่ย ที่คุณนั่งอยู่เนี่ย ผมเคยอาจจะเป็นครูของคุณก็ได้ แล้วบังเอิญได้มาเจอกัน หรือคุณก็อาจจะเป็นครูของผมก็ได้ หรือผมเคยติดหนี้บุญคุณคุณอะไรบางอย่าง แล้วผมต้องให้อะไรบางอย่างตอบแทนคุณ หรือคุณติดหนี้บุญคุณผมอะไรบางอย่าง แล้วคุณต้องตอบแทนอะไรผม หรือเราเคยเจอกันมาก่อน เมื่อหลายภพชาติ ไม่ใช่ภพชาติที่แล้วนะ แล้วมันก็มาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่เรียนกับผมเนี่ย บางคนนะครับ บางคนนะ ก็ จะคุยเรื่องพวกนี้กับผมนะ แต่ผมจะไม่ค่อยพูดนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ไม่ต้องถามอะไรเยอะ ให้รับรู้ได้ด้วยตนเอง ผมชอบพูดเสมอว่า ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์จะสอนเลขคณิตภาษาอังกฤษภาษาอะไร เขาไม่ได้อยากได้ คำชื่นชมสรรเสริญหรอก เขาอยากให้คุณทำได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการคือทำให้คุณน่ะทำได้ด้วยตนเองจริงๆ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือชีวิตคุณดีขึ้น นั่นแหละสิ่งที่ผมอยากได้ เพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องพวกลึกลับเรื่องนี้ผมจะไม่ค่อยตอบหรอกครับ <laughs> ผมจะบอกว่าผมจะบอกว่ากฎของผมผมจะไม่พูด นะครับ ผมต้องการให้คุณรู้ได้ด้วยตนเองนะ ด้วยการแบบค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไร จิตใจคุณค่อยๆสว่างขึ้น เจริญทางภายในขึ้นเรื่อยๆนะครับ สวัสดีพี่หมวยด้วยนะครับ สวัสดีครับผมอ่าคราวนี้ นะครับ เมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก เราทุกคนต่างเชื่อมโยงถึงกันเป็นใยแมงมุมอย่างเงี้ย อาจจะเจอกันชาติที่แล้วชาตินั้นชาตินี้เจอกันนู่นนี่นั่นเราเจอกันเยอะมากนะครับ ผมบอกแล้วว่าคุณอาจจะเป็นครูผมผมอาจจะเป็นครูคุณคุณรู้ไหมว่ามีนักเรียนศิษย์เรียกตอนนี้ผมเรียกว่าศิษย์เอกผมแล้วกันนะเป็นผู้ชายนะครับ อืมเป็นนักเรียนรุ่นแรกนะครับอ่ะสวัสดีคุณพี่ศิวกรด้วยนะครับเป็นผู้ชายเป็นนักเรียนรุ่นแรกนะครับเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาเจอผมแต่นั่นคือหลังจากที่เขาเรียนกับผมมาสองคอร์สสามคอร์สจนตอนนี้เขาเรียนคอร์สเรื่องจิตวิญญาณขั้นสูงของผมด้วยนะ เขาบอกเขาเคยตั้งจิตอธิษฐานนะว่าจะขอให้ได้เจอ นะคนที่บอกทางเขาหรือเป็นเคยเป็นครูบาอาจารย์เขาแล้วเขาบอกว่าบังเอิญเขาได้เจอผมแล้วเขาก็เลยลองทดลองเรียนดู แล้วชีวิตเขาดีขึ้น อันนี้คือคำบอกเล่าของเขานะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก คุณอาจจะเคยเป็นครูผมผมอาจจะเคยเป็นครูคุณคุณอาจจะเคยเป็นพ่อแม่ผมผมอาจจะเคยเป็นพ่อแม่คุณเราไม่รู้ใช่ไหม ใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากรู้เราต้องทำไง ทางหลักพระพุทธศาสนาก็บอกอยู่แล้ว นะบางคนเห็นผมแล้วก็เออเอ็นดู เราไม่รู้หรอกว่าเอ็นดูเพราะอะไร ใช่ไหมแต่เราสัมผัสได้ คุณเคยเจอใครแล้วคุณเอ็นดูไหมแบบว่าเออ รู้สึกผูกพันรู้สึกว่าเขาดีรู้สึกว่าทั้งที่ คุณจงเชื่อไว้ นั่นคือสัญญาณนะ เรียนสดอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จที่จะสอนสดๆเนี้ย ในวันที่สิบเอ็ดเหลืออีกไม่กี่วันละในวันที่สิบเอ็ดธันวาถึงวันที่สิบห้าธันวา นะครับสอนสดๆผ่านซูมเห็นหน้าชัดแจ๋วเลยถามตอบได้เลยสงสัยอะไรถามตอบสดๆนะครับสดๆเลยนะอ่าเรียนห้าวัน ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับเรียนผ่านซูมในคอร์สนี้เนี่ยตอนแรกผมบอกว่า มีเขียนบันทึกเป็นก็ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ และผมก็ใส่เรื่องของจิตวิญญาณหรืออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จก็คือเกี่ยวข้องกับจินตนาการในซีซั่นหนึ่งเข้าไปแล้วแต่ซีซั่นสองผมได้เตรียมเนื้อหาของจินตนาการเนี้ย ให้มันตรงเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดและจิตวิญญาณพร้อมกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นซีซั่นสองจะพูดถึงจินตนาการอีกรอบหนึ่งที่ลึกขึ้นแล้วก็เสริมด้วยการเขียนบันทึกให้ได้ นะจำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้าคุณเขียนบันทึกเป็นเนี่ยคุณจะอยากนั่งสมาธิใครที่ไม่ชอบนั่งสมาธินั่งไม่ได้คุณจะอยากเอง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจตรงนี้นะครับเรียนสดห้าวันนะครับราคา สามพันห้าร้อย บาทนะ